สวัสดีครับ มาพบกันอีกตามเคยครับ กับหนุ่มภูพานนะครับพี่น้อง มาหาใส่เบ็ดครับพี่น้อง เบ็ดโฟม ทำเลกับจังซี่ล่ะพี่น้อง นำไต่อุ้มไต่เหอะไปจังซี่ล่ะ ปลาแหนไปซี่พี่น้อง หย่อนไปเนาะ นี่ครับ หย่อนไปนำปลาแหนปลาหญ้าไปซี่ล่ะ เหยื่อปลาหมึกคือเก่าครับพี่น้อง ปลาหมึกสด เอา มาเนี่ย ลุ้นกันครับ สิมีโตบ่ ไล่แมวน้ำไป โอ้ สนุก มีแมวน้ำมานี่เป็นไงเนาะ สนุก แมวน้ำมากวนพี่น้อง โอ้ น้ำมันเลิกอยู่เด้ ฝั่งนี้ก็ได้เนาะ ก็ต้องหาหม่องหย่อนเอา โอ้ ฮึบ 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 มันคือเลิกแต่มันเป็นขุมลงไป เอา ใส่แบบนี้ หย่อนไว้จักหลัง สองหลังก็เบิดแล้วมั้งเบ็ด แต่ว่ามันก็กินดีอยู่พี่น้องเอ้ย ปลาก็ได้ มันฝนตกสองมื้อสามมื้อ น้ำลวดมาพี่น้อง ปลาก็ไปกับน้ำเนี่ยใช่ไหม นี่ครับ หย่อนไว้ปลาหญ้านี่แหละ มีโตสิมากินหรอมั้ง เอ้า เหลือเบ็ดจักอัน เหลือสอง เอ้า ดูเนาะ เหลือเบ็ดสอง ล่มซะเนาะ พากล้องล่มลงอีกซะ <laughs> โอ้ อัตคัดพี่น้องเอ้ย ย่างใส่ในน้ำ มันจะเป็นลักษณะใด เอา หินสิล่มอีกแล้ว ใส่ไปสุดนั่นแหละ พอดี เบ็ดเหลืออีกสองดวงหนึ่งครับพี่น้อง ปลามันสิมาลงน้ำคึมนี่สิ ปัญหาแมวน้ำนี่แล้วพี่น้อง แมวน้ำหลายหลายบ้าน เคี่ยนไว้ใหม่ก่อน เอ้ยเนาะ เคี่ยนใส่หญ้าก็บ่มีเคี่ยนเดี๋ยวนี้ เอา เอา โอ้ย เอา หย่อนลงไป เคี่ยนเนาะ ไปต่อครับพี่น้อง เอา หลังสุดท้าย ใส่มุมนี่ว่าหลังสุดท้าย เบ็ดบ่หลาย ดูนี่ ใส่ไปนี่ละ หลังสุดท้าย บรรยากาศหมายใส่เบ็ดพี่น้อง ใส่ปลาหมึกสด เอา เคี่ยนไว้จังไหม เอาครับพี่น้อง บาดนี้เบิดแล้วเบ็ด ผุนปลา หวานกับๆ อยู่ โอ้ย เสียดายอีกจัก 10 หลังเลยเนาะ นี่พอดี เบ็ดเบิดก่อนพี่น้อง อ้าย เอา สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หนุ่มภูพานนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ ถ้ามาลุ้นกันตอนยามครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ